ครับก่อนไปกังหันลมเราต้องผ่านหมู่บ้านก่อนนะครับ หมู่บ้าน ชาวเขา ถนนก็ประมาณนี้ครับขึ้นขึ้นลงลงครับ คอนกรีตอย่างดีครับ
เที่ยวได้ลงกันทุกจุดทุกที่เวลา
ครับผมมาถึงแล้วนะครับกังหันลม
เราไม่จำกัดแล้วแต่ท่านจะลงจะอยู่
เขาค้อนะครับ นี่ก็บรรยากาศสวยๆ
มาเที่ยวแล้วก็อยากให้ขึ้นรถไปเที่ยว
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งรถรางกันนะครับนี่
ดอกไม้ทุ่งดอกไม้
มุม สามร้อยหกสิบองศาสวยๆครับ
นะครับด้านใน บรรยากาศนะจุดหนึ่ง
เราจะไปขึ้นรถรางกันนะครับ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายนะครับ
ว้าวนี่ครับ เขาค้อครับพี่หมี โอ้ยดอก ดอกไม้สวย ยังออกไม่เยอะ โอ้ จุดที่หนึ่งครับ ในการจอดแวะ ว้าว มากับคนงามครับ ครับบรรยากาศดีมากครับตอนนี้สี่โมงเย็นห้าโมงเย็นแล้ว นะครับทุ่งดอกไม้สวยๆ ครับพื้นที่นี้เป็นอีกจุดแรกนะครับมี ไร่สตรอเบอรี่เห็นมุม กังหันเต็มๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อ จุดที่สองกัน เริ่มปลูกสตรอเบอรี่แล้วนะครับหน้าหนาวจะได้เก็บพอดีเลย ไปต่อจุดที่สองครับผม อ้าวไร่ข้าวโพดบ้านเราก็มี บรรยากาศดีดี อันนี้เขาเรียกว่า ชิงช้า ยูนาน <laughs> จุดที่สองนะครับมีเครื่องเล่นมากมายของชาวเขาเนาะ นะครับมาชมกันได้นะครับ สวนสนเอาที่เดิมเลย จุดที่สามครับ วิวสวย อากาศดีตอนนี้ ลมไม่มีหมอกมันต้องไม่มีลมมันถึงจะมีหมอก ผมก็มีประมาณนี้ครับทริปเที่ยวเขาค้อรอบๆนะครับรถรางนะครับใครว่างก็มาเที่ยวกันได้นะครับช่วงนี้หน้าฝนก็จะชื้นแฉะนะครับผม